สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก็ Yai Lin จะไปไหนคะ
พาลูกชายสุดที่รักไปขนส่งที่ชลบุรีค่ะ
นี่วิฟ้าตัดผมแล้ว
หล่อไหมหล่อไหม
เฮ้ย อันนี้ก็จะให้เห็นบรรยากาศ แต่ต้นไม้เยอะดีเนาะแม่
รถเยอะลูก
สวยมากเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่เข้าเลนนี้ดีกว่าจะได้ขับแบบช้าๆหน่อยนึง
ใช่
เมื่อกี้ตรงภูเขาเอาไม่ทัน
อืม
อ๋อภูเขาสวยๆไปหมดแล้วทีเนี้ย
นี่นะคะก็จะไปก็ว่าเราดูค่ะว่า Yai Lin จะหลงไหม จี พี เอส ก็ไม่ยอมเปิด
คิดว่าน่าจะหลงค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาขนส่งที่ชลบุรีนานแล้ว การันตีเลยว่า Yai Lin หลงแน่
อ่า
ภูเขาเนาะเราไม่ทัน
อืม
ตอนนี้เห็นแต่ตึก
ใช่ ตอนนี้มีแต่ตึก
เมื่อวานนี้ก็พาไปที่ขนส่งที่พัทยาใกล้ๆ The Regent International School ค่ะ เสร็จแล้วต้องพามาที่ชลบุรีอีกรอบหนึ่งขนส่ง ต้องมาสองจุดค่ะ เพราะว่ามันเกินโควต้า
อืมอืม
นี่ลูกภูภูเขา ภูเขาภูเขาสวยๆ
สวยสวยสวย
อ่า นี่คือบรรยากาศตรงชลบุรีนะคะ กำลังจะเข้าตัวชลบุรีค่ะ ได้อาร์ตคลิปให้พี่น้องเบิ่งด้วยค่ะ มากันสามคนแม่ลูก ลูกสาวลูกชายแล้วก็ Yai Lin ค่ะ ครอบครัว Yai Lin ค่ะ
แต่คอนโดแถวนี้ก็สวยนะ
สวยนะเนาะสูงเนาะ
ความจริงสมมติว่าถ้าถ้ามีเงินเยอะๆเราซื้อไว้ก็ดีเพราะว่า เพราะว่าคนแถวนี้เขาทำงานไง
ใช่ จริง แล้วก็ให้เช่าเนาะ ก็ออกแบบสวยเหมือนกันนะชลบุรีเนาะ
สวย
ถนนเขาอะต้นปงต้นปาล์มพัฒนาไปเยอะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเราไม่ค่อยได้มาแถวเนี้ย นานๆมาทีนึง
ใช่
เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะพี่น้องเอ้ยคุณน่ะตะกี้มันเป็นแบบนี้เด้อล่ะ อันนี้มันศรีราชาเนาะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้มันคือศรีราชา
ระวังนะ
โอ้สแคปหน้าจอไง
เดี๋ยวหนูแคปให้
อ่ะแคปให้หน่อยอันนี้แคปเป็นหลักฐานคือรายงานตัวรอบสองแล้ว แคปได้ยัง
เดี๋ยวหนูส่งให้ในแชทเฟซแล้วกัน
มาไลมาไลมาไล
เนี่ย เนี่ยรายงานตัวแล้ว
ยี่สิบใช่ไหม
รอบที่สอง
โอ้โอ้นี่แหละของมากขอบคุณค่ะ
ตรงตามกำหนด เขากำหนดรายงานวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมพี่รายงานก่อน
อืม เออ
ตรงตามกำหนดแต่เครื่องพี่มันเข้าไม่ได้สงสัยมันบล็อกเบอร์แน่นอนเลย
นี่ได้แล้วให้แม่
อืม โอ้ยหอมฉุย
มะมะมะลิบ้านเขาบอก
เฮ้ยหอมจริงๆนะ
ก็เหมือนที่แม่ที่ที่ต้นที่ปลูกไว้ที่บ้านไง
อืม
จัสมินที่บ้านเราก็นี่แหละมะลิบ้านนี่แหละหอมมากเลยต้นนั้นน่ะ
โอเครายงานตัวเรียบร้อย
ให้แม่ให้แม่
เออ
ไม่ต้องไปที่ประกันสังคมเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
สบาย มันล็อกเบอร์พี่บัสแต่น้องมันไม่ล็อก ข้างหน้าได้ลูกไม่ต้องเอาหน้าแม่ตลอดเนาะ
มันรถติดอ่ะ
เอาพี่วัดด้วยก็ได้
วันนี้อยากกิน เค เอฟ ซี
ได้
แล้วก็เหล้าปั่น
จัดไปอย่าให้
ทำเองที่
ได้ทำ
เสีย
บ้าน
เอง ได้เลยจากไลฟ์สดไปเลย
จัดไป จัดไปให้เสียเอาให้
เดี๋ยวไลฟ์สดเลยวันเนี้ยตอนขากลับ
เอาให้แม่หัวทิ่มเลยนะ
ฮะ
เฮ้ยเอาให้แม่หัวทิ่มใช่ไหมล่ะ
เออหัวที่ลูกๆก็ไลฟ์ต่อให้เสร็จนะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวจะรอดูฝีมือลูก จัดไปกิน เค เอฟ ซี กันที่บ้านแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยขากลับ แวะเลยแวะ แวะร้านเลย
มันนี่หอมจริง
หอมมะลิบ้าน เออภูเขาข้างหน้ารอเราอยู่แล้วกี่นาทีแล้วไม่รู้
ๆสี่นาทีกว่าจ้ะ
ให้สิบนาทีอัพแค่นั้นแล้วก็พอ โอ้ยจะทันไหมลูกยี่สิบหกยี่สิบห้าแล้วนั่นยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ตึกคอม
ยี่สิบสอง
โอ้โห
สิบเก้า
ระวังรถว่าแล
เห็นแล้วค่ะเห็น้แล้วก็จะต้องป่าเราออกมา
ว
นี่แหละค่ะ Yai Lin ประเภทที่ว่าไม่เคยอยากมาแถวชลบุรีค่ะเพราะว่าอย่างว่าบอกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะรถนี่ คนคิดจะเข้าก็เข้าคิดจะออกก็ออกนะพี่น้อง นี่นี่แหละอึดอัดใจ
วันนี้เราถึงศรีราชาใช่ไหม
ใช่ศรีราชาเราอยู่เรียนนี้กันนะลูกกูว่าแล้วมึงจะต้องว่ากูออกไม่ทันกูก็ไม่ออก เอาแล้วว่างานนี่ ขอโทษด้วยค่ะบางเทื่อบอกว่ามวนด้วยพี่น้อง ภาษาฟอคุณล่ามเรื่องเมื่อกี้นี่ เป็นจังไหนเลยจะออกเพิ่งกระปาดนางเขามากก็เลยบอกออกซ้ำ ไอ้นี่อะไรยามาฮ่าตึกยามาฮ่าเหรอ ไอ้ตึกสูงๆนี่คือตึกตึกอะไรลูก
ไม่รู้
มันสร้างใหม่เนาะใช่ไหม
โรงแรมเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะแต่อันข้างๆข้างล่างน่ะอันเก่าอ่ะอันนั้นน่ะ อันนั้นเก่า
อืม
<laughs> แล้วไม่เห็นหน้าคนถ่ายมั่ง
อยากเห็นหน้าคนถ่ายไหม
เอ้ยไม่
เออให้เห็นหน้าเบลมั่งสิ
นี่หน้าเบล สวัสดีค่ะ
ลูกสาวคนสวยค่ะ
ง่วงมากเลย วันหยุด ก็ได้พา ใครก็ไม่รู้ ไปทำไอ้นี่ทะเบียนรถ ใหม่
ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถใหม่ค่ะ
ใช่
แสดงว่าเราเราจะต้องออก เราอยากจะออกแต่แรกเราออกไม่ได้เพราะรถปาดเข้ามา
อือหือ
ดู
ครอบครัวฉุกฉัน
แล้วเราจะออกกันอย่างไร เบื่อมากเลยอ่ะ
ยากหน่อยนะแม่
ใช่ตอนเราจะออกก็มีคันนั้นปาดเราเข้ามาคันขาวไปอยู่ตรงข้างหน้ารถตู้ตรงโน้นน่ะ
ระวังโอ้ยมอไซค์
เห็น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 
เห็นแต่เกือบแล้วเมื่อกี้
คันนี้เขาไม่ให้เราเราก็ไม่ไป เราก็จะรอจนกว่าจะมีใครเมตตา
แม่ไฟเขียว
เออเนาะ
รถรถ
เราเราเรา
เห็นแม่ก็ตรงอยู่ เดี๋ยวค่อยๆเข้ามีมอเตอร์ไซค์คันเดียวเออคันนี้ก็หลีกให้เรา
เราอ๋อ
ดีจังเลย เออ
แม่วิ่งเลนกลางเราไม่ต้องเลนขวา
นี่แหละกลางแล้วลูกดิ ไม่เบื่ออย่างนี้แหละแล้วก็ไฟเออลืมนึกว่าลืมเนื้อลืมนับไปเลยว่าตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะนับว่าไฟเขียวไฟแดงที่ชลบุรีมันมีกี่มันมีกี่ที่ เพราะมันทีเหลือเกินอ่ะเห็นไหมอีกไม่อีกไม่นานอ่ะ
นี่ที่นี่หนูมาแข่งเทควันโด
ใช่ตอนนั้นน่ะ
อืม ใช่แล้วก็โดนน็อกเอาท์
ไม่น็อกดิ น็อกบ้าน็อกบอลเลยล่ะ
เออรอบแรกไปแล้ว
เออ เอามาแข่งตั้งหลายแล้วกรรมการเรียกผิดด้วยนะคะ
ใช่
เรียกซ้ำต่อเนื่องเลยอ่ะ
เออสรุปก็คือแข่งซ้ำสองครั้ง
ใช่
อะไรวะน่ะ
แข่งกับคนอื่นด้วยแล้วมาแข่งกับคนนี้ด้วยเนาะ
จำได้เลยว่าวันนั้นที่ขี่มอไซค์ตามหนูมา
กรรมการ
นี่
ที่เก่า กว่าจะแข่งเสร็จอะไรเสร็จมืดค่ำเลยพากันขับรถกลับหลงอีก
แต่จำได้ว่านั่งกิน เอ็ม เค อร่อยมาก
ใช่ เอ็ม เค กินในห้าง หลังจากแข่งเสร็จ เติมพลัง
ใช่ ไป
สอสอสนธยาคุณปลื้ม หนูมองหน้าจอด้วยนะคะ
แปดนาทีแล้ว
ไม่มันได้โฟกัสได้เปล่าภาพอ่ะ
ได้ ได้เนี่ยได้รถติดอะตอนเนี้ย
เออดอกไม้หอมจริงๆเลย
อ่ะ ฝากถ่ายหน่อยเพื่อน
อ๋อได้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 
เอาแบบสวยวิวสวยๆอะ
อ๋อใช่ไหม มันไม่ได้วิวหรอกมันมีแต่รถติดอะตอนเนี้ย
อย่าหมุน อย่าอย่าอย่าหมุนไวนะลูกว่าค่อยๆหมุนค่อยๆอะไรถ้าหมุนไวคนดูหัวหมุนเลยนะมันจะติ้ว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 เลย
อ๋อ
มันจะวึบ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 อย่างเงี้ยเวลาดูค่อยๆหมุนไปเวลาจะแพนไปซ้ายไปขวาน่ะ
ไม่นะตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ถ่ายอะดิ
แล้วก็ก็ไปก็จะงี้ก่อนมันไงรถติดอะเนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดห้า
เนี่ยไม่มีอะไรให้ถ่ายเลยมีแต่รถติดมีแต่ตึกราบ้านช่องเลย
เออ อืมนั่นแหละก็ดูไป
อืม
ตามนั่นแหละทำไงได้ต้นไม้ก็อยู่ฝั่งนี้
ปิดก่อนไหม
เอาปิดแล้วมันจะต่อได้ไงปิดก็คือปิดเลยอ่ะ
อ่าไม่รู้สิ
เครื่องของแม่ ได้รับบริจาคจากคุณป่ามันไม่เหมือนของวัดกับเบลนะ
อ่าณตอนนี้นะน้องสาวก็เล่นโทรศัพท์แล้วครับ
เออ เออนั่นแหละให้ดูเบลไปด้วยก็ได้
อ่าถึงเวลาพอสมควร ในการแก่เล่นโทรศัพท์ของเขา เยี่ยมยกนิ้วให้อีก อ่า
เยี่ยม
เยี่ยม
very good
ส่วนแม่ก็ได้บ่นงำๆเรื่องคนเดียว
ตามภาษาคนแก่
อืม
ไกลแล้วอีกสามสิบห้าวิ
โอ้ไฟแดงทำไมกระพริบถี่อย่างเงี้ย
ถี่มากลูกแม่บอกแม่แม่ว่าแม่จะนับนะนับกี่ไฟแดงแม่ลืมนับเลยเจอรถแบบปาดหน้าปาดหลังอ่ะ ถี่จริงๆตัวชลบุรีนี่ถี่มากไฟแดง ก็ไม่เข้าใจอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมีไฟแดงถี่เหลือเกิน
สิบนาทีแล้ว
อีกนิดนึงให้เลยตอนนี้ไปให้ได้วิวสวยๆหน่อยก็ปิด
อ๋อ
ไม่กดปิด เดี๋ยวมากดตรงแช่นานๆตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ เขียวแล้ว we go let's go
งั้นงั้น
งั้นงั้น <laughs> งั้นงั้นมันเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอลูก เอออย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยพอได้อันนี้เขาเรียกอะไร
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไร
ประชาคม ที่ว่าการ
ที่ว่าการอำเภอศรีราชา
เออ
แล้วที่เราจะไปมันอยู่ตรงไหน
เลยตัวชลบุรีออกไป
พักใหญ่ๆนั่นแหละ อ่ะ หนูพี่ยกให้
เนี่ยเห็นไหมไฟแดงอีกแล้วของพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ยายหลินแกล้งว่าวเด้อค่ะ เนี่ยเนี่ยบังกะโลดไฟแดงอีกแล้วค่ะ นี่อะไรสวยๆนี่ โรงเรียนดาราสมุทรนะคะ แต่ก่อนก็อยากจะให้ลูกสาวเขาโรงเรียนนี่ละค่ะ
อย่าเลยเดินทางไกล
ที่นี่คิดไปคิดมากก็พอเลยแต่ว่าสวยใหญ่นะโรงเรียนดังประจำจังหวัดนะ
อือหือ
ประจำจังหวัด
สิบเอ็ดนาทีแล้วแม่
โอเคลาเลยให้ดูเห็นวิวหน่อยโรงเรียน
อ่า
แล้วก็ลาเลยลูก
อ่ะลา
ไม่ต้องเอามาหน้าแม่ก็ได้ลูกเอาไปนู่นแหละ
ลาสิ
คลิปนี้ Yai Lin ขอตัวก่อนด้วยค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขียวเลยด้วยพี่วัดยิ้มหน่อย
บ๊ายบาย
ยิ้มหล่อๆหน่อยลูก